มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่อุ้ยฝนตกฝนตกฝนตกมันเป็นอันเขาก็มาเก็บเป็นเหรียญอย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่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  ไหน ไหน ฝนตกค่ะ โอ้ยม่วน อันเก็บไปมือนั่นก็ พอได้แกงใส่อันหน่อไม้ส้มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานมันหมาในเด้อเห็นว่ากระไดเนาะ ฝนตกเห็นเพิ่นได้ หลายเนาะค่ะก็เลยมาหาเก็บน้ำกันกับอัน แม่ป้า มื้อนี้โอกาสดีดีค่ะ เบิ่งฝนตก โอกาสดีวันนี้ฝนตก มาเก็บเห็ดเพาะ เอาไปแกงใส่น้ำอ้อเจาะนะคะ ใส่อีกหนอ